สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ทธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับ วันนี้จะพามาเอาใจนะครับแฟนคลับ YAMAHA นั่นคือ WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า R ครับ หลังจากที่ได้มีการเปิดตัวรถนะครับออกมา แล้วก็ผมได้รีวิวไปหลายคลิปแล้วทั้งรถเดิมๆ standard แล้วก็รถที่ Modify เอาไปโดดที่สนามหลากหลายครั้ง แล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะไปลุยโคลนแบบ Enduro มาเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่ผมได้ลงคลิปไป ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งนะครับ ก็จะมีคอมเมนต์มาถามว่าท่อซื้อจากที่ไหนเป็นรุ่นอะไรนะครับ ล้อทำสียังไงตรงไหน แล้วก็ติดสติกเกอร์ จะทำไงให้มันดูสวยงามขึ้น ซึ่งวันนี้ครับพอดีเลยว่ามี YAMAHA WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า R นะครับ มี สอง คันเข้ามา Modify อยู่ที่ร้านพอดี ก็เลยจะมานำเสนอครับ มาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับใครที่มี YAMAHA อยู่ต้องติดตามคลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งมีเข้ามาครับ สอง คันเป็นเดิมๆ standard เลยนะครับ ถอยมาจากศูนย์ แล้วก็นำมาเพื่อ Modify ให้มันดูสวยงามภายนอก ยกตัวอย่างเช่นท่อ สติกเกอร์ แล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบที่จากโรงงานไม่ได้มีมานะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ Modify อยู่ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ออกมาสวยงามนะครับ เดี๋ยวตอนแรกวันนี้ก็จะให้ชมแบบกำลังทำอยู่เป็นขั้นตอนไป ชมตอนกำลังทำอยู่ก่อน แล้วก็พอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมในตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวนี้ตามไปชมกันก่อนว่ายังไม่เสร็จแต่สวยงามขนาดไหน ไปชมกันครับกับ SEVENONE ONLINE ครับ นี่ครับ วันนี้มามืดนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแสงอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ ดูเบื้องต้นไปก่อนครับ นี่คือ สอง คันนะครับที่นำมา modify WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า R นี่เดิมๆเลยนะครับ คันนี้ถอดล้อไปยังไม่ได้ทำอะไร ดูครับเดิมๆ ส่วนอีกคันหนึ่งตอนนี้ติดสติกเกอร์ไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อน คันนี้เบื้องต้นนะครับ ได้ถอดล้อไปเพื่อทำสีครับ ทำสีเหมือนที่รถผมทำนะครับ ก็จะเป็นทำสีขอบล้อทำสีดุม คันนู้นก็เหมือนกัน ก็ทำเหมือนกันนะครับ ถอดไปคู่กันเลย สองคันนี้ที่มาทำเป็นเพื่อนกันนะครับ สองคันซื้อมาแล้วก็จะแต่งในแนวคล้ายๆกัน คันนี้ก็จะเป็นแบบจัดเต็มนะครับ สติกเกอร์ตอนนี้ติดไปแล้ว ส่วนคันนี้รอรอสติกเกอร์อยู่นะครับ ส่วนคันนี้รอสติกเกอร์อยู่ครับ เดี๋ยวให้ดูอะไหล่ครับเบื้องต้น วันนี้มืดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามาตอนหกโมงแวะเข้ามาก็เลยแสงอาจจะไม่สวยครับ ท่อที่จะเปลี่ยนใส่เลยก็จะเป็น เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ ก็เป็นงานเป็นงานของไทยนะครับ เป็นงานสำเนา เดี๋ยวยังไม่บอกราคานะครับ หลังจากท่อนะครับ ก็ขยับมาที่สเตอร์นะครับ สเตอร์ ขาเกียร์ มือคลัตช์ แล้วก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ อ๋อ ตัวนี้มือเบรกครับ สีน้ำเงินนะครับ คันนี้ก็เหมือนกัน มือคลัตช์เหมือนกัน ตัวนี้เป็นการ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดแฮนด์ แล้วก็ที่ไม่มีมาจากโรงงานคือ ตัวประคองโซ่นี่ครับ นี่คือตัวประคองโซ่นะครับ ตัวประคองโซ่นะครับ ก็เป็นของตรงรุ่นเลยนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่ามีทำออกมาขายด้วย นี่ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างว่าใส่แล้วจะเป็นยังไง อีกคันหนึ่งใส่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ประคองโซ่ เห็นไหมครับ พอใส่แล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งช่วยได้มากครับ ถ้าเกิดเราเอาไปขี่ในสนามเข้าป่าแบบเจอหินเจอเนินอะไรเงี้ยครับ จะช่วยประคองให้โซ่มันอยู่ในรางของมันนะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องล้อไป ล้อนะครับ คันนี้ทำเป็นสีดำ ล้อสีดำคันนี้ ดุมดำล้อดำ ส่วนอีกคันหนึ่งทำเป็นล้อสีน้ำเงินนะครับ ดุมก็จะเป็นสีออก เอ่อ เขาเรียกสี ที อี นะครับ สีเหมือนแผงคอรถผม แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ให้ดูมุมสูงครับ สติกเกอร์ก็ติดไปแล้วหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวให้ดู ดูงานท่อใกล้ๆ ท่อเนี่ยที่เห็นว่าเป็น เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ เป็นงานของประเทศไทย ประเทศไทย อ๋อ นี่นี่สี ที อี คือแบบนี้ สีดุม ที อี จะเป็นแบบนี้นะครับ ท่อเนี่ยเป็นงานสแตนเลสนะครับ จะมีสองเกรดที่ประเทศไทยทำได้ มีเป็นสแตนเลสกับไทเทเนียม ท่อผมทราบราคามา ถ้าตัวสแตนเลสมันจะอยู่ที่ประมาณหลัก ห้าถึงหกพัน ประมาณนั้น ส่วนตัวที่เป็นไทเทเนียมนะครับ แบบที่ที่ผมเคยรีวิวไปตัวที่ใช้โชว์ที่งานมอเตอร์โชว์ ตัวนั้นอยู่หลักหมื่นประมาณ หมื่นสองถึงหมื่นสาม นะครับ ใครที่สนใจตอนนี้ผมรู้แหล่งแล้วว่าที่ไหนผลิต ตัวนี้นะครับ ที่เห็น แฮนด์เนี่ย แฮนด์เป็นแฮนด์เดิมผมจำได้เลยว่าผมเคยขี่แฮนด์เดิมเคยทดสอบหลายครั้ง คือแฮนด์เดิมจะเป็นทรงแบบเหมือนรถมอเตอร์คอร์สเลย แต่ค่อนข้างจะเตี้ยนิดนึงนะครับสามารถใส่นวมแฮนด์ซื้อนวมแฮนด์มาใส่ได้เลย เดี๋ยวดูคันฝั่งนี้ คันฝั่งนี้ จะทำมาแล้วประมาณหนึ่งนะครับก็จะมีของตกแต่งมาแล้วเยอะกว่า คันทางด้านนี้ คันนี้ใส่ การ์ดแฮนด์มาแล้วเห็นไหมครับ การ์ดแฮนด์ซ้ายขวา นะครับรวมถึงนวมแฮนด์ด้วยก็เป็นยี่ห้อเดียวกันหมดเลย ก็อัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้อาจจะ มืดไปหน่อยก็ขออภัยแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วย เดี๋ยวรอบต่อไปเมื่อเริ่มเป็นรูปเป็นร่างใส่ของแต่งเข้าไปแล้ว ก็จะมานำเสนอ คิดว่าสวยงามแน่นอนครับ วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ เอฟ ซี YAMAHA WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า R นะครับวันนี้เป็นแค่ตอนแรกนะครับ เมื่อเสร็จแล้วผมคิดว่าต้องสวยแน่นอนสำหรับสองคันนี้ก็จะมีการตกแต่ง สองแนวนะครับแนวหนึ่งคันหนึ่งก็จะเป็นแบบจัดเต็มเลยส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับแต่สวยทั้งคู่ ใครที่สนใจนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางเบื้องต้นก่อนส่วนในตอนต่อไปเมื่อรถเสร็จแล้วผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็จะ รวบรวมงบที่ทำไปทั้งหมดนะครับว่าก่อนจะแต่งออกมาสวยขนาดนี้ใช้งบไปเท่าไหร่นะครับเอาไว้ตกแต่งแล้วก็เป็นข้อมูลสำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ที่มี WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า R ครับวันนี้นะครับลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ